สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน ได้ปี สิบสาม ด้วยนะ ตัวสูงตัวนี้เป็น smart cab เปิด cab ได้ ไมล์น้อยด้วย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นเอง เป็นโฉมแชมป์นะครับ ฝากระโปรงหน้ามีจมูกเรียบร้อยแล้ว ตัดหมอกมาให้คู่หนึ่งล้อแม็กเดิมโรงงานยาง Bridgestone กระจกมองข้างมีโครเมียม มีไฟเลี้ยวด้วย บันไดขึ้นลงซ้ายขวามือเปิดโครเมียมนะครับ ระบบห้ามเบรกได้มาดิสคู่หน้าข้างหลังเป็นดำนี่ Prerunner ตัวสูง cab นะครับ น่าใช้ตัวนี้ยอดนิยมคนถามหาเยอะมาก ด้านหลังมีกันชนเสริมท้ายให้ด้วย รุ่น E นะครับ ไฟเบรกรุ่นสามมือเปิดโครเมียมดูลอนกระบะใหม่ๆเลยแม็กไลเนอร์แทบจะไม่เคยบรรทุกหนักเลยนะครับ สีเต็มไม่มีต้องทำอะไรแล้ว มาที่ภายในคันนี้ยังใหม่หอมสุด เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกิโลกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าในตัวกระจกไฟฟ้าได้มา สอง บาน ออโต้บานเดียวฝั่งคนขับคอนโซลเนียนๆ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ วิทยุ สอง ดินบีนเดิมจากโรงงาน ซี ดี หก แผ่น แอร์ manual ดีซีเลสสองช่อง ยู เอส บี เอ ยู เอ็ก จัดเต็มให้ระบบเกียร์ manual ห้าเกียร์เดินหน้า หนึ่งเกียร์ถอยหลังเบาะผ้าเดิมจากโรงงาน ทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาดดูเบาะ cab สมบูรณ์พร้อมใช้งานทั้งที่นั่งและพนักพิง ฟิล์มใสเขียวด้วย ส่วนที่ห้องเครื่องคันนี้นะครับ เลเวลอยู่ครบหมดมกเพจเดิม L R คานมีตัวเลข ปั๊มเบรก เอ บี เอส อุปกรณ์ส่วนควบ ทุกอย่างที่เป็นพลาสติกพร้อมใช้งานเครื่องแห้งแบบนี้ แบตเตอรี่โยซ่าด้วยนะครับ ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานผ่อน หกพัน ตลอดอายุสัญญา หก ปีนะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน